เช้าๆ ครับผม เรือชายฝั่งอีกหนึ่งลำ เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือชุดบีครับ เตรียมที่จะเทียบแล้วครับ มาเต็มลำครับ หนักล้วนๆ เมื่อคืนแบบกระหน่ำแบบกระหน่ำมากๆ เลยฮะ ฝน โอ้ มีอีกลำครับ เป็นเรือทักนะครับ เรือทักนี่เดี๋ยวไปเตรียมปล่อยเรือใหญ่ออกฮะ โมไลสำหรับลำนี้ โอ้อันนั้นตรงข้ามเป็นเรือเดินสินค้าระหว่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นเรือเดินสินค้าชายฝั่งนะครับ รับจากคลองเตยท่าเรือกรุงเทพนะครับ มายังท่าเรือแหลมฉบังบางทีก็รับจากแหลมฉบังนะครับ ไปที่คลองเตยหรือว่ากรุงเทพครับ ในท่าเรือที่กรุงเทพก็มีอยู่หลายท่านะครับ หลายท่าหลายบริษัท โน่นอีกลำหนึ่งฮะลำที่สอง ส่วนลำนี้ลำใหญ่ครับ ฝนตกแดดออกครับ ดู มาไกลๆจากทะเลเลยฮะโอ้เปียก เปียกตลอดเลย โน่นฮะ มาไกลๆจากตรงโน้นแล้วครับ คาดว่าน่าจะตกไม่เยอะนะฮะ